มะคารวตา สังฆคารวตา เถเลปมาเทนะ ทวารตเย ละกตัง สาพังอภลาทัง ขมตุโนพันเต กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่ กรรม
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม กรรมใดๆ ที่ผู้ขาทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลัง ต่อคุณหลวงพ่อ คุณพระสงฆ์ จงให้คุณหลวงพ่อ
คุณเนียนนำเนี่ยคุณเนียนนำ
ทั้งสามเณร กรรมทั้งสาม ที่ผู้ขาได้ล่วงเกิน ขอให้คุณหลวงพ่อคุณหลวงคุณหลวงพี่ ตลอดทั้งสามเณร จงอาโหสิกรรม กรรมนั้นๆ แก่ผู้ขาทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ได้กระทำก็ดี ไม่ได้กระทำก็ดี ได้เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี จงขอให้คุณหลวงพ่อ คุณหลวงพี่ ตลอดทั้งสามเณร จงอาโหสิกรรม นั่นๆให้แก่ผู้ขาทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ เอาสรงน้ำคุณพระพุทธคนเด้อแล้วก็เราส่งคุณหลวงพ่อกำลัง
เออเชิญกำนัน
เฮ้ยละน้ำ
เชิญในบ้านกำนันเนี่ยนะ วันนี้เขาทำบุญ สรงน้ำพระคุณเจ้า อธิษฐานเราอยากจะอยู่ดีมีแรง แต่ละปีเขา เทียนึง จะได้ผัวสามคนเจ้าอธิษฐานเอา ครับครับมื้อนี้ทำบุญ ตักบาตรหอมเด้อครับพี่น้องเด้อมาสรงน้ำพระเด้อมื้อนี้ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องครับ สรงน้ำพระคุณเจ้าเด้อครับเด้อ อธิษฐานเอา หนาวกับสร้างคนเทหดเลย เทหดพระคุณเจ้าให้หนาวเลย ถึงมนต์ทำไปเขากับมนต์นี้กันเลยนะ
เร็วเร็วเย็นจุ่มชามเร็ว
ให้เจ้าของ
สงน้ำแล้วก็มากินข้าวกินน้ำเด้อก่อนกลับบ้านมื้อนี้ก็สิมีดึกเชือกอยู่วัดบ่ครับทำพิธี
เย็นก็มูหรอวะ ขออนุญาตเด้อแน่หน่อยเด้อ